สวัสดีครับ พบกับ b o u n c e by Star a d d y ในเพจราคาคุยนะครับ สุดสัปดาห์นี้ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกมีให้ลุ้นให้เชียร์กัน 7 คู่ด้วยกันนะครับ โดยเฉพาะคู่ดึกนั้นน่าสนใจเพราะว่าจ่าฝูงอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ลงแข่งนะครับ วันเสาร์นี้เที่ยงคืนครึ่งแมนซิตี้จะพบกับวัตฟอร์ด วัตฟอร์ดนี่ก็ผลงานถือว่าดีทีเดียวนะครับ อยู่อันดับ 8 ถือว่าอยู่ครึ่งบนของตาราง แมนซิตี้ ต้องการชนะในนัดนี้เพื่อหนีลิเวอร์พูลออกไป เป็นโอกาสดีที่แมนซิตี้จะนำลิเวอร์พูล 4 แต้ม เพราะว่าลิเวอร์พูลนั้นเล่นวันอาทิตย์นะครับ 5 นัดหลังสุดของแมนซิตี้ชนะ 4 เสมอ 1 เสมอก็ชนะในการดวลจุดโทษเชลซี ได้แชมป์คาราบาวครับ เป็นแชมป์แรกของเป๊ปในฤดูกาลนี้นะครับ กองหน้าก็ทำประตูกันได้อย่างครบครันเลยนะครับ ทั้งกุนดาวซัลโว 18 ประตู สเตอร์ลิง 12 ซาเน่ 8 เจซุส 6 ผู้เล่นที่เจ็บก็มี เดบรอยนะครับ เดบรอยเจ็บอีกแล้ว เจ็บ อยู่ก่อนก็มีลาปอร์ตรวมทั้งเฟร์นันดินโญนะครับ กองกลางก็ทำประตูประสานงานกันได้ดีนะครับ ทั้งซิลบา มาเรส กุนโดกัน แล้วก็เบร์นาโดซิลวา ขุมกำลังแม้ว่าจะเจ็บไปบ้างแต่ก็ยังอยู่ครบ ที่สำคัญคือกลางสัปดาห์ แมนซิตี้จะเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดที่ 2 กับชาลเก้ด้วยนะครับ นัดแรกเจอกัน วัตฟอร์ดเป็นเจ้าถิ่นแพ้ 1-2 นัดนั้นซาเน่กับมาเรสทำประตูให้แมนซิตี้ ส่วนวัตฟอร์ดของคาบีกราเซียผลงานก็ถือว่าดีเลยนะครับ 5 นัดหลังสุดชนะ 4 แพ้ 1 แพ้ก็แพ้ในการไปเยือนลิเวอร์พูล 0-5 กองหน้าก็มี หัวหน้าทีมอย่างทรอยดีนี่นะครับ มีเดเลฟูมีเกรที่เป็นความหวังกองกลางชาวเจนตาอย่างเปเรราก็ทำไป 6 ประตูนะครับ ผลงานในการเล่นเป็นทีมเยือนของวัตฟอร์ด 4 นัดหลังสุดชนะ 2 แพ้ 1 เสมอ 1 นี่รวมทั้งชนะใน FA คัพด้วย วันนี้ วัตฟอร์ดน่าจะไป รับเหนียวแน่นนะครับ เพื่อหวัง 1 คะแนนเป็นอย่างน้อย แต่ว่าแมนซิตี้คงไม่ยอม เน้นผลชนะมากกว่าการทำประตูได้มากๆเหมือนช่วงต้นหรือว่ากลางฤดูกาลนะครับ แมนซิตี้น่าจะ ชนะ 1-0 แต่ว่าถ้าโอกาสดีๆก็ 2-0 ไม่น่าเกิน 2 ประตูครับ